เครื่องชงกาแฟรุ่น SM-CFM2024 จาก Smarthome สามารถรังสรรค์เมนูได้หลากหลายตามสไตล์คุณ มาพร้อมถ้วยรอง 2 ถ้วย 1 ช็อต และ 2 ช็อต รวมถึงก้านชงและช้อนตวง ใช้งานง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัสก็พร้อมชงกาแฟได้ภายใน 40 วินาที ความจุแทงน้ำ 1.1 ลิตร แรงดันน้ำ 15 บาร์ ทำให้สกัดกาแฟได้อย่างมีคุณภาพ มีระบบ Auto shot ปรับปริมาณการชงกาแฟได้ตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็นขนาด 1 ช็อต หรือ 2 ช็อต ก็ปรับปริมาณได้อัตโนมัติ หัวตีฟองนมขนาดมาตรฐานช่วยทำให้ฟองนมนุ่มน่ารับประทาน Cup warmer ระบบอุ่นแก้วบนตัวเครื่อง แทงน้ำและถาดรองสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ ตัวเครื่องทำจากสแตนเลสมีความทนทาน ดีไซน์สวยงาม รับประกันสินค้า 3 ปี มีบริการหลังการขาย